สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 67 นะครับ เรื่อง Geographic Risk ก็คืออิหร่านกับอิสราเอลนะครับ ที่อิสราเอลไปโจมตีเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ และทางที่ตั้งทหารและมีทำให้ทหารเสียชีวิตไป2นายทำให้ผู้นำอิหร่านว่าจะต้อง แก้แค้นคืนนั้น และอิสราเอลก็บอกพร้อมที่จะต่อสู้ต่อ นี่คือภาพรวมอเมริกาจะเจรจายังไงให้หยุดยิงเร็วๆ แล้วแลกตัวประกันจะได้หยุดสงครามนี้ ก็อยู่ที่ความสามารถของแอนโทนี บลิงเคนซึ่งเหลืออีกเพียง 9 วันในการเลือกตั้งประธานาธิบดี ต้องดูว่าจากนี้แหละครับ ใครจะเป็นผู้นำคนต่อไป ระหว่างคามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์จะใกล้เคียงเหมือนสมัยเมื่อ 4 ปีที่แล้วที่ ฮิลลารีคลินตันก็นำอย่างนี้แหละครับ แต่สุดท้ายก็คือการเลือกตั้ง Delegate แล้วแพ้ 270 ที่นั่ง โดนัลด์ทรัมป์ได้ไปก่อน นี่คือภาพรวมนะครับ คะแนนของ CNN ว่าสูสีกันในหลายมลรัฐและใน swing state นั้น ใครจะเป็นผู้ชนะ 7 รัฐนี้เอง ที่จะทำให้ชี้ขาดว่าใครจะเป็นผู้นำซึ่งทรัมป์มาขึ้นภาษีอยู่แล้ว ชัดเจนแล้วก็เลิก climate change เรื่องคาร์บอนเครดิตทุกอย่าง แต่ถ้าคามาลาแฮร์ริสมานั้น ก็จะยังนโยบายของโจไบเดนต่อของดิโมแครตไม่เหมือนกับรีพับลิกันฉะนั้นชัดเจนนะครับ ขึ้นภาษีสำหรับเดโมแครตสำหรับ รีพับลิกันจะลดภาษีให้กับชาวอเมริกัน และก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปในการใช้เงินมากมายมหาศาล 1.8 trillion US ดอลลาร์นั้นแน่นอนครับ เป็นหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น 135%นี่คือสิ่งที่ทุกคนวิตกกังวลในอีก 4 ปีข้างหน้า อะไรจะเกิดขึ้น และปัญหาเรื่องของกีดกันการค้า เรื่องภาษี tariff ที่ทรัมป์ประกาศชัดเจนจะเก็บภาษีทุกประเทศ และใครที่ไม่ใช้สกุลดอลลาร์ก็จะเก็บหนักยิ่งขึ้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ขณะที่ดอลลาร์นั้นอ่อนแอลงแน่นอนเพราะตระกูลบริกส์รวมตัวกันมีผู้สมัครถึง 36 ประเทศ รวมเป็นหนึ่งเดียวที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และใช้สกุล currency บิตคอยน์ในการเทรดการค้ากัน นี่คือโมเมนตัมของแนวโน้มดอลลาร์ถึงแม้ยังนะครับ แต่ตอนนี้ลดการใช้ลงไปเหลือแค่ 50% ชัดเจนนะครับ จากเคยที่เป็นผู้นำใน 70 ปีที่แล้วสูงสุดในการเทรดทุกอย่างต้องใช้สกุลดอลลาร์นั้นอ่อนลงสกัดกั้น รัสเซียอย่างไร รัสเซียก็ยังเป็นผู้นำอันดับ 4 ของโลกนะครับ รองจากจีน อเมริกา อินเดีย แล้วก็รัสเซีย อย่างที่ IMF และ World Bank เก็บตัวเลขนะครับ ผู้ เติบโต 3.55 ขณะญี่ปุ่น 3.3 และการเลือกตั้งของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นที่ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวานนั้นทำให้ LDP นั้นไม่ได้เป็นผู้ชนะสูงสุดแล้วครับ เสียที่นั่งทำให้มีการเมืองต้องเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นแน่นอนจากนี้เป็นต้นไปของญี่ปุ่น กลับมาดูให้ดีเรื่องของ Geographic Risk และเงินทุนเคลื่อนย้ายให้ดีนะครับ เทรนด์ของเฟดนั้นลดดอกเบี้ยแน่ในเดือนหน้านี้ 0.25 กับ December ด้วย ขณะเดียวกันภาวะวิกฤตของเศรษฐกิจโลกของอเมริกาใน 4 ปีข้างหน้า ถดถอยแน่นอน soft landing ขณะจีนกันก็ยังไม่ฟื้นกระตุ้นอีกเต็มที่ และให้ปลดล็อกผ่อนปลนลดดอกเบี้ย กระตุ้นเศรษฐกิจ และในเรื่องของ property เช่นเดียวกัน ที่จะช่วยพยุงไม่ให้เกิด bubble ขึ้นในเหมือน 10 ปีที่ผ่านมานั้น นี่คือแนวโน้มและทุ่มเงินมหาศาลนะครับ เอาของเก่ามาแลกของใหม่ไป นี่คือเพื่อจะกระตุ้นนโยบายเศรษฐกิจของจีนให้ฟื้นจากปีนี้คงคาดคะเนได้โตแค่ 4.8 และปีหน้าจะลดลงไปเหลือ 4.3 หรือ 4.5 เท่านั้นเองที่ IMF กับ World Bank คาดคะเนไว้ จีนนั้นก็พยายามจะพยุงอยู่ให้ใน 5 นั้นจะทำอย่างไรใน 2 ปีข้างหน้า นี่คือ Monitor ทั้งหมด Asset Allocation ดูให้ดีนะครับ กลับมาดูในเงินทุนเคลื่อนย้ายมาทาง Emerging Market แน่นอน และอาจจะมาหนักที่ Southeast Asia ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกเลือกและจำขึ้นอันดับ 8 ของโลก ในเราจะพยายามกระตุ้นให้เป็น Cloud Center Data Center ชิป ต้นน้ำและปลายน้ำทั้งหมดเหมือนกับที่ฮาน่าร่วมกับปตทไปแล้วในชิปต้นน้ำและ เดลต้านั้นก็ทุ่มงบอีก 500 ล้านในการลงทุนของ AI Supply Chain ทั้งหมด นี่คือภาพ monitor ฉะนั้น sector นี้แหละครับจะเป็นไฮไลท์ของไทยใน Data Center Cloud Center แล้วก็ชิป AI ทั้งหมด การเมืองของไทยนั้นอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ และอัยการสูงสุดที่มีเวลา 15 วันนั้น จะต้องทำตอบและศาลรัฐธรรมนูญจะรับพิจารณาต่อไปในเรื่องของการยุบพรรค เพื่อไทยและอีก 6 พรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นจะเป็นปัญหาหรือไม่ ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าเกือบ ครึ่งปี ถึง 1 ปีแน่นอนในแนวโน้ม และถ้ามีอะไรพลิกผันจริง เพื่อไทยก็ต้องเลือกยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่ กลับมาดูการลงทุน asset allocation ดีกว่านะครับ แน่นอนครับ ยังยืนยันว่า 1,500 ทดสอบได้สิ้นปีนี้ถึง 1,530 ดีที่สุดคือ 1,550 โดยที่ sector อะไรครับ คือกลุ่ม banking กลุ่มเทรนด์ใหม่ๆ ของอุตสาหกรรม EV ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าในการส่งออกและชิป supply chain เพราะทุกคนเข้ามาตั้งฐานผลิต และขอ BOI ถึง 700,000 ถึง 800,000 ล้าน ในการลงทุนธุรกิจของ EV แล้วก็มอนิเตอร์ของ AI Chip Supply Chain PC Board ทั้งหลาย ซึ่งจะดีทั้ง Data Qualcomm HANA กับ KCE เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนเข้ามาลงทุนทั้งนั้นจะถูก Take Over ร่วมลงทุนอย่างไร เหลือแค่ KCE Qualcomm นั้นได้ประโยชน์จาก NVIDIA ที่เติบโตแกร่งและลงทุนในประเทศไทยแน่ และการสั่งซื้อมากยิ่งขึ้นของ TSMC กับ Qualcomm ในอเมริกา เพราะ NVIDIA Apple Amazon Google Alphabet แล้วก็ Meta จะเติบโตต้องใช้ชิปเหล่านี้ทั้งนั้นที่จะผลิต รับรองได้ว่า e a r n i n g จะประกาศใน อาทิตย์หน้านี้จะเห็นชัดเจนว่า Qualcomm นั้นจะเติบโตแกร่งจะขึ้นมา 700-800 ล้าน ทั้งปีนี้อาจจะเป็น 3,000 ล้าน จากปีแล้วแค่ 1,600 ล้าน ไม่ซื้อตรงนี้จะซื้อตรงไหนแล้วครับ เหมือนกับฮาน่าเช่นเดียวกันแล้วครับ ต้องซื้อเก็บเข้าพอร์ต มันจะวิ่งติดจรวดเหมือนกับ NVIDIA ในปี 2019 นะครับ อยู่แค่4เหรียญ90 ณ 2024 แค่ 5 ปีจำขึ้นมา 3,000% จาก 4.9 เป็น 1,400 เหรียญ ก็คือ 140 เหรียญตั้งแต่ปัจจุบันนี้เอง ต้องซื้อให้ดีนะครับ HANA Qualcomm KCE Delta เป็น highlight monitor ที่เติบโตแกร่งในกลุ่ม sector เซมิคอนดักเตอร์นี้ที่แข็งแกร่งมากสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ พร้อมขนานคู่ไปกับ Healthcare Medical Care ทั้งหมด แล้วก็กลุ่มของ Insurance ซึ่งเราไม่มี แล้วก็กลุ่มของ Logistics ที่จะเติบโตแกร่งมากยิ่งขึ้น ซึ่ง Logistics กลุ่มใหม่ๆ ก็คือ Triple I Wish แล้วก็ทั้ง Qualcomm เอ่ย ทั้ง HANA เอ่ย จะส่งออกได้อย่างดีนั้น การลงทุน Logistics เก็บให้ดีครับ ฉะนั้น sector กลุ่ม Banking KBank BBL SCB เก็บ SCB ไว้ cheaper มากตอนนี้ แล้วก็กรุงไทยแบงค์ที่ถูก take profit เพราะเรื่องการเมืองนั้น ก็เป็นจังหวะ opportunity เก็บเข้าพอร์ตให้ดีนะครับ นี่คือภาพรวมมอนิเตอร์ทั้งหมด แล้ว Foundation พื้นฐานก็คือของกลุ่ม Advanced กับ Tool แล้วก็กลุ่มของ โรงพยาบาล แล้วก็กลุ่มของปูนใหญ่ที่สร้างฐานผลิตทั้งหมด โรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องใช้ปูนซีเมนต์นี่คือภาพมอนิเตอร์รวมทั้งหมด เก็บหุ้นให้ดีนะครับ เจอกันแน่กลางปีหน้า 1,650 จุด สวัสดีครับ